สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับแอดเสียงแจ่นแป้นแลนคนนี้หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีคลิปนี้แอดจะมารัวข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่าให้เพื่อนได้รับชมกันค่ะ อ่ะ เริ่มที่ข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากแพลตฟอร์มเพลงในจีนอย่าง คิว คิว Music Kuwo Music และ NetEase Cloud Music สามแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงที่ใหญ่ที่สุดในจีน ได้เปิดให้ pre-save เพลงของน้องลิซ่าไว้ก่อนล่วงหน้า เหมือนอย่างที่ Spotify ให้ pre-save แล้วค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะพวกเรา พอรู้ว่าน้องลิสของพวกเรา ศิลปิน pop star ระดับโลกสุดยิ่งใหญ่กำลังจะปล่อยโซโล่เดี่ยว แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ในจีน ก็เลยเตรียมพร้อมสำหรับปรากฏการณ์ความปังครั้งนี้เลยค่ะ และนาทีที่แม่จีน พอรู้ว่าโซโล่ที่สองของลิซ่ามีการเปิดให้จองใน คิว คิว Music แล้ว แม่จีนก็คือกรี๊ดมาก ซึ่ง คิว คิว Music คนจีนฟังเยอะมากนะคะ ถือว่าเป็นสตรีมมิ่งชาร์ตเพลงที่ใหญ่ที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้ แม่แม่จีนถึงกับพูดว่า อยากเห็น คิว คิว ระบบล่มเพราะแฟนๆลิซ่าเข้ามาฟังกันอย่างมากมายมหาศาล เลยมาเชิญชวนแฟนๆชาวจีนของน้องลิซ่าช่วยกันทำความคิดนี้ให้เป็นจริง และมีการบิวว่ามาปล่อยพลัง และร่วมสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันกับลิซ่า และถึงกับบอกว่าอีกกี่ร้อยปีจะมีเด็กไทยที่ทำได้ และใกล้เคียงจุดที่ลิซ่ามาถึง ต้องรอกี่ร้อยปี ชาติหน้าเราก็ไม่เชื่อว่าจะมีจริงทำตอนนี้กันเลยเถอะ โอ้โห ฉันชอบ energy ของแม่จีนมาก บิวเก่งเวอร์ I love ยังไงก็ขอขอบคุณแรงรักแรงผลักดัน และแรงสนับสนุนทุกอย่างของพ่อจีนแม่จีน ห้าเจ็ดห้าแปด ของน้องลิซ่ามานาทีดีด้วยนะคะ นี่แอบคิดเล่นๆนะว่า ตอนนี้ที่จีนได้ยกเลิกมาตรการห้ามระดมทุนซื้ออัลบั้มแล้ว Rockstar อาจจะได้ขึ้นแท่นซิงเกิลที่ขายดีที่สุดตลอดกาลในจีน โดยศิลปินหญิงฝั่งตะวันตกอย่างลิซ่าก็เป็นได้นะคะ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะทุกคน มาต่อที่ความเคลื่อนไหวจาก RCA Partner ของน้องลิซ่าภายใต้สังกัด Sony Music กันบ้าง ที่มาลงข่าวการปล่อยซิงเกิล Rockstar ในเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ เรคคอร์ดส์ ดอท คอม พร้อมกับบอกว่าลิซ่าได้ปล่อยน้ำจิ้มซิงเกิลใหม่ของเธอครั้งแรกบนโซเชียลมีเดียเมื่อต้นเดือนนี้ ผ่านการเปิดตัวบัญชี TikTok ของเธอ ซึ่งสร้างสถิติ Guinness World Record ด้วยการเพิ่มผู้ติดตาม หนึ่ง ล้านคน ภายในเวลา สอง ชั่วโมง สิบแปด นาทีที่สุดปรบมือ กับความ support นี้ที่ partner อย่าง RCA เขาไม่เคยปล่อยเวลาให้ล่วงเลย ไม่เคยเสียเวลาเลยแม้แต่น้อย เขาจะรีบมาปล่อย มาบอกถึงสถิติความปังของน้องลิซ่าแบบรวดเร็วและทันท่วงที ทันเหตุการณ์มาก ฉันปลื้มมากค่ะณจุดๆนี้ ฉันไม่เคยเจอแบบนี้ นี่เห็นได้ชัดเลยว่าทาง RCA เขาจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าไม่เกินจริง ทั้งสถิติการขึ้นเทรนด์ยอดเทรนด์ทุกๆอย่าง เช็ค feedback เช็คกระแสอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นพวกเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำเหมือนกันนั่นก็คือ ต้องทำสถิติทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะนี่จะเป็นผลงานติดตัวลิซ่าไปตลอด และจะมีผลต่อการโปรโมทให้กับลิซ่าในอนาคตอีกด้วยค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาช่วยกันนะคะพวกเรา และทางด้านคุณเบลคลอนดอนผู้จัดการนักแต่งเพลงอย่างคุณเจมส์เอเชียน นักแต่งเพลงที่คาดว่าน่าจะแต่งเพลง Rockstar ให้กับน้องลิซ่า ซึ่งคุณผู้จัดการเบลคก็พูดถึงเจมส์ใน story ว่า My boy got the hottest songwriter in the world เด็กผมได้เป็นนักแต่งเพลงในเพลงที่ดังร้อนแรงที่สุดในโลก The buzz from this release is insane เสียงฮือฮาจากการเปิดตัวครั้งนี้มันบ้ามากๆครับ เป็นไงล่ะพวกเราดูสักก่อนว่าตอนนี้ทีมงานและทาง RCA เขารับรู้และรับทราบถึงความแตกตื่นของจริง จากแฟนๆทั่วโลกที่มีต่อการเปิดตัวของน้องลิซ่าแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ถ้าเป็นไปตามคาดลิซ่าก็น่าจะมาปล่อยอะไรสักอย่างแน่ๆเพราะวันนี้คือวันธงชัยวันดีตามปฏิทินมงคลอ่ะยังไงพวกเรามาลุ้นรอดูไปด้วยกันนะคะ และตอนนี้ความดังความปังไม่ได้เกิดขึ้นกับน้องลิซ่าเท่านั้นนะคะ แต่ลิลลี่แฟนคลับของน้องลิซ่าก็โด่งดังระดับโลกเช่นกันค่ะ เพราะ Vogue World ได้เอ่ยชื่อแฟนคลับของน้องลิซ่าลิลลี่กันแบบชัดๆในบทความล่าสุดด้วย โดยเขาเขียนว่า สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาลิซ่าประกาศซิงเกิลใหม่ Rockstar ผ่าน LLOUD ซึ่งจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเวลา แปด โมงของไต้หวันลิลลี่สมการรอคอยสักทีนะ ไอ้ยะ Vogue เรียกพวกเราจะจัดเลยว่าลิลลี่อะทุกคน ก็พวกเราเป็นหมัมหมี่ของตัวแม่เนาะนี่มันคือด้อมเซเลบชัดๆ สื่อรู้จักกันทั้งโลกเลยค่ะ โหยเป็นด้อมที่ปังมาก ส่วนน้องลิซ่านั้นเมื่อวานนี้ก็มีคลิปปล่อยออกมาค่ะ เป็นตอนที่น้องลิซ่ากำลังจะลงจากเครื่องบินใน flight ที่กลับมาจากปารีสเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยในคลิปน้องลิซใส่ hoodie สีเหลือง หมวกสีดำกำลังเก็บของเตรียมตัวลงจากเครื่อง และพี่แอร์ก็มาช่วยอำนวยความสะดวกให้น้องลิซ่าด้วยค่ะ โดยเจ้าของคลิปบอกว่า ไฟลต์นี้จากปารีสมากรุงเทพเกือบ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ เราเจอลิซ่าและเดินผ่านตอนเรากำลังเดินไปที่ชั้นประหยัดค่ะ ไม่กล้าขอถ่ายรูป ไม่กล้ารบกวน ได้แค่ประทับใจแบบห่างๆค่ะ พอมีคนถามว่าน้องเหนื่อยไหมเพราะเดินทางเก่งมาก เจ้าของคลิปก็ตอบว่าถ้าเป็นลิซ่าไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ได้ไปรบกวนเขาเลย ส่วนหนูนั่งชั้นประหยัดเหนื่อยแน่นอนค่ะ เงอเงอเงอแอดเห็นคลิปนี้แล้ว แอดจุกอกเลยอย่าเพื่อนๆ น้องมาแบบคนธรรมดาธรรมดา เดินทางก็คนเดียว ตัวก็เล็กนิดเดียว อยู่ได้ปะปนกับคนทั่วไป ถ้าไม่สนใจมองแบบผ่านๆไป ก็ไม่รู้เลยว่านี่คือคนดังระดับโลกเพราะน้องติดดินมาก ชิลเวอร์ไม่ถือตัวเลย แถมยังตรากตรำทำงานหนักมากอีกด้วย <laughs> เก่งมากลูกแม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะหนูลูก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ ที่เอาคลิปมาแชร์ให้ดูทีหลัง แถมไม่ไปรบกวนน้องลิซ่าด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลย และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ คิดเห็นอย่างไรก็เม้นกันมาได้เลย เม้นมาตื่นเต้นกับ แอล เอส สอง ของลิซ่าสิว่าเตรียมตัวพร้อมวอร์มนิ้วไปถึงไหนกันแล้ว และเม้นมาบอกความห่วงใยถึงลิซ่าด้วย น้องตั้งใจทำงานหนักมากจริงๆนะคะ รักน้องเป็นห่วงน้องเนาะแอดก็ขอให้ลิซ่าและเพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยนะคะ มีแรงทั้งกายและใจในการต่อสู้วันใหม่ในทุกๆวันกันไปเลยและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะ และกด subscribe ไว้เพื่อพวกเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีแต่ความสุขนะคะ รักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.